วันนี้ทำหลนกะปิใส่หมูสับ ตั้งหางกะทิให้มันเดือด แล้วก็ใส่หมูลงไป หมูสับลงไป แล้วก็เคี่ยวหมูกับกะทิไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็เอากะปิใส่ลงไป กะปิใส่รอให้น้ำมันแห้งลงนิดหน่อย ก็ใส่ตะไคร้ ใส่เต้าหู้ แล้วก็ใส่หอมแดง คลุกลงไปให้มันเดือด น้ำมันก็จะแห้งไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บ เพราะกะปิมันเค็มมาก ต้องใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำมะขามก็เคี่ยวไปอีกนะคะ หลนไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันแห้ง แล้วเราก็มาใส่พริกใหญ่ พริกใหญ่ใส่ลงไป ใส่พริกใหญ่เสร็จก็ชิม ถ้ามันยังไม่ดีเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ใส่พริก ทั้งใส่พริกเม็ดใหญ่ด้วย ใส่พริกขี้หนูด้วยให้มันเผ็ดๆ ก็เคี่ยวให้น้ำมันงวดลง ให้มันแห้ง ให้กะทิมันซึมเข้าไปในเนื้อหมู เสร็จแล้วก็จัดเตรียมผักสดกินกับกะปิหลน รสชาติก็จะไม่เผ็ดมาก อร่อย กินกับผักได้พอดีเลย